สวัสดีครับผมมาอยู่กับบังลายเช่นเคยนะครับผม มาครับผมมาพบกับบังลายเหมือนเดิมครับผมอยู่ในค่าย PG เหมือนเดิมครับไม่หนีไปไหนแน่นอน อยู่กับท่านผู้ชมอย่างนี้ตลอดกาลครับผม มาฮะวันนี้บังจะมีเกมมานำเสนอนะครับผม เหมือนเดิมครับเกมที่ซื้อ free spin ได้บังชอบนะครับผม เนี่ยฮะครับผมกับทุนบัง 2,000 เหมือนเดิมครับผมมาจัดมา หลายคนลุ้นใช่ไหม ว่าบังจะเล่นเกมอะไร บังก็เล่นไปเยอะแล้วนะเกม free spin ยังไม่ครบทุกเกมนะครับผมมาฮะเดี๋ยวบังจะเล่นเกมนี้ให้ดูครับผม ดีม ใกล้นอนแล้วมั้ง นี่ชื่อเกมนะฮะชื่อเกม ความใฝ่ฝันของมาเก๊า เดี๋ยวบังจะเป็นฮะโนหนึ่งโนหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งของเมืองไทยฮะมาเก๊ามาเก๊า เดี๋ยวคอยดูจะมีชื่อบังลายติด มาฮะ เหมือนเดิมครับ step บังเหมือนเดิมครับไล่ไปครับจาก bet 10 บาท ถ้าใครไม่เคยรู้นะครับถ้าใครไม่เคยดูลองไปดูย้อนคลิปไปดูได้นะฮะคลิปแรกๆอะฮะ บังจะเล่น step นี้มาตลอดเลยนะครับผม แล้วก็บวกตลอดเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าตานี้จะบวกหรือเปล่า กับทุน 2,000 ครับวันนี้ครับจัดไปครับมาเหลือ2ที จัดมาฮะ อะไรอ่ะโหอยากได้กระเป๋าเงินจัง คืออะไรวะไม่เคยเล่นด้วยนะฮะเกมนี้อุ้ย144 บาทนะฮะเมื่อกี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมอ้าวรออะไรล่ะครับไปฮะ bet 20ครับต่อเลยครับอีก10ทีครับผม จัดมาฮะอุ้ย scatter เข้าไหมเข้าให้หน่อย scatter อุ้ย นึกว่าจะได้เยอะนาฬิกายืมเพื่อน ไม่อุ้ยโอ้โหนี่ bet 20นะเนี่ย มาฮะ ลุยครับลุยกันต่อครับยาวๆคืนนี้ฮะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมันต้องเข้าให้จังๆ คอยดูดิคอยดูดิ มาแน่นอนไม่ต้องห่วง มาแน่นอนมาฮะ โอ้โหนึกว่าจะได้เยอะ ไม่คุ้มเลย ชิปหายอะดิ จัดมาฮะกระเบ็ด40ลุยกันต่อไม่รอแล้วจ้า จัดไปฮะมาครับผม นี่เบ็ด40นะเฮ้ย อย่าให้บังเสียหน้านะ อย่าให้บังเสียหน้านะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ มาฮะ เสียชื่อหมดจัดมา เอา scatter มาไหม bet 40มาโอ้โห เอ้ามาครับมาครับ มาครับยังไงฮะมันมาเฉยเลยฮะ โอ้โหเข้า bet 40อุ้ยได้15 ครั้งด้วยอ่ะ มาครับมาช่วยบังลุ้นครับว่ามันจะแตกไหม มันต้องแตกนะฮะคูณ1ครับโอ้ย12 ทีฮะเฮ้ยจะไม่เข้าเลยเหรอ bet 40นะเนี่ย มา11แล้วเฮ้ยโหลูกเต๋าคูณ2มาอยากได้รถมั่งอ่ะอยากได้ซูเปอร์คาร์ อยากรู้จังๆว่ามันจะเป็นยังไงซูเปอร์คาร์ เข้ามาให้บังหน่อย คูณ4คูณของมาคูณมาเยอะๆอะไรอะไรคืออะไร โอ้โห นาฬิกายืมเพื่อนไหมโอ้ยคูณ6แล้วเว้ยคูณ7แล้วเว้ยมาเว้ยมาเรื่อยๆเว้ยมาเว้ย มาเว้ย ยังไงอุ้ยคูณ8เว้ยมาเรื่อย500กันแล้วอะเอาดิ10 ทีมเอามาแล้วคูณ9มาแล้วเรื่อยๆเว้ย อุ้ย มาเว้ยเอาดิโอ้โห600เว้ยมาขอให้มันคุยเรื่อยๆชิป 1,700มาแล้ว2,000แล้วหูยดูดิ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 โอ้โห เสียงหลงเลยเจออย่างนี้เสียงหลงเลยมาแล้วมาไหม เหลืออีก8 ทีฮะหุยบวกมาอีก2,000 2,000 กว่าแล้วอะ โอ้โหเข้าโคตรไวครับวันนี้ โคตรชอบเลยได้เลิกฮะ ได้แล้วถอนคือยอดเซียนนะ โอ้โหได้กำไรมา 2,600 แล้วว่ะ เป็นไง เฮ้ยเข้ามาอีกหน่อยที่สุดท้ายขอจังๆหน่อย คิงแมม รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะเลิกดิฮะบวกแล้ว 3,000 ดูไหมฮะเปิดมาไม่กี่ไม้นี่ยังเหลืออีกนะฮะนี่บวกไม่หมดนะโอ้โห บวกมาแล้ว 2,700 ครับ รออะไรอ่ะ บอกแล้วเกมซื้อ free spin ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อนะเสมอไปนะ เนี่ย bet เข้าธรรมดาก็เข้านะครับผมเนี่ยบางทุน 2,000 บวกมา 2,700 เลิกแล้วครับ เลิกแล้วฮะรออะไรอะครับจำคำบังไลฟ์ไว้ให้ดีนะได้แล้วถอนคือยอดเซียนนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บังด้วยนะครับผมถ้าติดตามบังไว้นะครับแต่บังจะมาเล่นเกมอะไรให้ดู นะฮะ ช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะฮะบางทีบังก็ตันเหมือนกัน ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรฮะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม